มือที่สามเคยตามเราไปถึงบ้านแม่ย่าแต่เราสามารถอยู่ได้แบบสามคนผัวเมียอาจารย์ว่ามือที่สามร้อนรนไหมอันนี้คือเราอนุญาตเหรอ มันต่างกันนะ คือมีนะครับมีลูกเพจผมที่อนุญาตก็มี คือการที่เราอนุญาตที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะ คือความสัมพันธ์ของเราอ่ะเราจะต้องเป็นการคุยกันสองคนสามคนของเราถ้าเราโอเคที่จะอยู่เนี่ย คนข้างนอกมองมาว่าเป็นปัญหามันก็เป็นปัญหาของคนข้างนอกแล้วนะ ข้างในมันไม่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเอาการคุยกันของเราเป็นที่ตั้งเนี่ยไม่ใช่เอากฎของสังคมที่สังคมคิดว่ามันไม่ดีมาเป็นตัวตั้งในความสัมพันธ์ไม่ใช่นะ วันนี้ถึงแม้ว่าผมจะพูดถึงเรื่องของมือที่สามว่ามือที่สามอย่างนั้นอย่างนี้ก็จริงเนี่ยอันนี้คือพูดถึงเรื่องของคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะอนุญาตมีนะที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ที่เป็นลูกเพจผมที่อนุญาตให้สามีมีคนรักแล้วก็อยู่กันแบบสามคนไปเที่ยวด้วยกันสามคนก็มี นี่ตอนนี้ผมเห็นอยู่ก็อยู่ในไลฟ์เนี่ยตอนนี้ก็มี เขาก็สามารถมีความสุขได้ชีวิตมีความสุขดีขึ้นมือที่คนรักรักเขามากกว่าปกติอยู่กันมา20กว่าปีเขาไม่เคยได้รับความรักการดูแลจากสามีแบบนี้มาก่อนเลยตอนนี้คนรักดูแลมากกว่าปกติก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาบรรทัดฐานของสังคมเป็นตัวตั้งในชีวิตเราไม่ได้ แล้วผมบอกทุกคนว่าหลังจากนี้ความรักมันจะเปลี่ยนด้วยยุคสมัยด้วยสภาพเศรษฐกิจมันจะเปลี่ยนคนจะรักกันแบบนี้มากขึ้น คนจะรักกันแบบนี้มากขึ้นแต่วันนี้สำหรับใครที่กำลังเผชิญแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบรู้สึกว่าเราไม่ได้สัญญากันมาแบบนี้แล้วมันมีมือที่สามเรารับไม่ได้อันนี้ผมมาสอนวิธีการรับมือ แค่นั้นเองส่วนของเราถ้าวันนี้เราตกลงเราตกลงกันว่า เรายอมรับแบบนี้เราอยู่แบบนี้ได้ก็ไม่จำเป็นต้องร้อนรนก็พยายามทำใจให้สบายๆเมตตาเขาเหมือนเรากับเขาเป็นญาติพี่น้องกันเหมือนเราเคย มีกรรมร่วมกันเลยเราเคยผูกกรรมกันมาก็ชดใช้กันไปอยู่กันด้วยความเมตตาแค่นั้นเราก็อยู่กันได้เหมือนเราอยู่กับเพื่อนนี่แหละเราก็อยู่กันได้เพราะฉะนั้นทำใจให้สบายๆ